เช้าวันนี้เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ขอเริ่มต้นประเด็น ขอเริ่มต้นจากประเด็นร้อนนะครับ จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้เราได้มีการนำเสนอเรื่องราวของพายุฤดูร้อนที่เขื่อนสิรินธรหรือว่าพัทยาน้อยครับ และก็รายงานบอกว่ามีปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นทั่วทั้งอีสานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบล ไม่ว่าจะเป็นนครพนมนะครับ สกลนคร หลายที่หลายทาง ล่าสุดนี้เมื่อวานนี้เจออีกแล้วครับ ทางด้านจังหวัดศรีสะเกษครับ เจอพายุถล่มเช่นเดียวกันครับ และก็ดูเหมือนว่าจะเสียหายมากด้วยครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันนะครับ จากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ ได้มีการรายงานข่าวเรื่องนี้เอาไว้ครับนะฮะ กับเรื่องราวของพายุถล่ม จังหวัดศรีสะเกษครับนะฮะ และก็มีบ้านเรือนพังนี่เกือบสองร้อยหลังเลยนะครับเก้าอำเภอด้วยกันครับมีทั้งเสาไฟฟ้าโค่นทับบ้านรถยนต์นะอื้อเลยนะฮะนะฮะ เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์รายงานบอกว่าช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับที่บริเวณข้างที่ว่าการอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับได้เกิดลมพายุฤดูร้อนครับพัดโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงครับทำให้ต้นไม้นี่โค่นล้ม และก็ดึงเอาเสาไฟฟ้าจำนวนห้าต้นโค่นล้มตามไปด้วยครับและก็ไปล้มทับตู้ยามของตำรวจนะครับ นะฮะ ตู้ยามของตำรวจของสถานีตำรวจภูธรขุขันธ์พังเสียหายทั้งหลังขณะที่บริเวณด้านหลังของโรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูลลมพายุได้พัดต้นไม้โค่นล้มหลายต้นและก็ดึงเอาเสาไฟฟ้าโค่นล้มขวางถนนครับจำนวนสี่ต้นครับโดยโชคดีครับไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บครับ ขณะเดียวกันที่บ้านหนองม่วงครับตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษได้เกิดพายุโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านนะครับโดนลมพายุพัดเอาหลังคาบ้านเป็นหลังคาสังกะสีปลิวลอยไปไกลเลยครับ บ้านบางหลังนะฮะโดนลมพัดยุลมพัดเอาหลังคาลอยปลิวไปทั้งหลังเลยข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านก็ได้รับความเสียหายต้นไม้ขนาดใหญ่ครับโค่นล้มลงชาวบ้านต้องพากันเดินตามหาสังกะสีหลังคาบ้านเพื่อนำเอาสังกะสีที่ว่านี้ครับกลับมาใช้งานนะครับทำการซ่อมแซมหลังคาบ้านอีกรอบหนึ่งครับเนื่องจากเกรงว่าฝนจะตกลงมาอีกครั้งทำให้ข้าวของเสียหายมากกว่าเดิมและก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับ ชื่อนายอนุรักษ์สุนทองอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับโดนสังกะสีตกใส่ศีรษะบาดเจ็บเล็กน้อยครับนะฮะนี่ดูสภาพนะฮะ คือต้นไม้โค่นล้มแล้วก็ไปดึงเอาเสาไฟฟ้านะครับล้มตามไปด้วยแล้วก็ล้มทับบ้านเรือนแล้วก็รถยนต์ที่จอดเอาไว้ครับนะฮะหลังคาบ้านก็ปลิวครับแล้วก็มีคนได้รับความ เรียกว่าโดนสังกะสีนะครับบาดที่ศีรษะเล็กน้อยครับ นายอนุรักษ์สุนทรนะครับ ส่วนที่โรงเรียนบ้านหนองม่วงหนองแวงตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับลมพายุได้พัด ถล่มหนักครับทำให้หลังคาบ้านเรือนนะครับสกศูนย์สองซึ่งก่อสร้างตั้งแต่นู้นครับปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดได้รับความเสียหายอย่างหนักหลังคาอาคารเรียนนะครับพัดลอยไปไกลหลายร้อยเมตรอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นระบบ L D L I T D L T V จำนวน ยี่สิบเอ็ด เครื่องและก็อุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากครับ อือหือนะฮะ นักข่าวเองเข้าไปสัมภาษณ์นายจรัสงอมสงัดนะครับอายุ เจ็ดสิบหก ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก หมู่แปด ตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งถูกลมพัด ถูกลมพายุพัดบ้านพังเสียหายยับเยินทั้งหลัง คุณจรัสเองก็บอกว่าขณะเกิดเหตุนี้ตนเองกำลังนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านนะครับทันใดนั้น suddenly ว่างั้นครับผมได้เกิดมีลมพายุพัดกระหน่ำเข้ามาที่บ้านของตนเองอย่างรุนแรงช่วงแรกตนเองก็ไม่รู้สึกอะไรคิดว่าเดี๋ยวไม่ไม่ช้าไม่นานก็คงจะซาแล้วครับผมก็คงจะซา แต่ว่าที่ไหนได้ครับพอเห็นหลังคาบ้านนะครับแล้วก็คอกไก่โดนลมพัดกระหน่ำปลิวลอยไปพังเสียหายยับเยินทำให้ตัวเองนี้โอ้โหครับตกใจมากเลยอีกทั้งบ้านของตนนี้ไม่สามารถที่จะใช้เป็นที่อยู่อาศัยได้อีกต่อไปตนมาอยู่หมู่บ้านนี้ร่วมยี่สิบปีก็ครั้งแรกนะครับที่เจอเหตุการณ์ที่รุนแรงแบบนี้ครับนี่ทางด้านนายจรัสงอมสะอาดนะฮะซึ่งอายุก็เจ็ดสิบหกปีแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันทางด้านนายวัฒนาพุทธิชาติครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็เปิดเผยบอกว่าการเกิดเหตุวาตภัยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษครั้งนี้ครับได้รับการรายงานจากนายบุญประสงค์นวลสายนะครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษครับสรุปรายงานว่าในเบื้องต้นนะครับได้รับผลกระทบจากทั้งหมดเก้าอำเภอสิบเอ็ดตำบลยี่สิบเก้าหมู่บ้านบ้านเรือนเสียหายไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหลังครับคอกสัตว์อีกสิบสองหลังโรงเรียนอีกสองแห่งประกอบไปด้วยอำเภอศรีรัตนะอำเภอเมืองศรีสะเกษอำเภอไพรบึงอำเภอเบญจลักษ์อำเภอโนนคูนอำเภอคูขันอำเภอวังหินอำเภอขุนหาญแอนอำเภอกันทรลักษ์ครับ ซึ่งตนเองก็ได้สั่งการให้นายอำเภอทุกอำเภอเร่งสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นและก็รายงานนะครับให้ผู้ว่าทราบเพื่อที่จะดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบวาตภัยในครั้งนี้โดยด่วนที่สุดครับนี่ท่านนายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดวัฒนาพุทธิชาตินะฮะให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวครับ เป็นการรายงานก็เรียกว่าเสียหายอย่างทั่วทั่วหน้านะครับทั้งหมดเก้าอำเภอด้วยกันครับ ทีนี้ขณะเดียวกันทีนี้ครับอุบลเรานะครับทางท่านนายอำเภอ ได้ไปสำรวจแต่ว่าไม่ได้เป็นการสำรวจความเสียหายจากวาตภัยนะครับแต่ว่าท่านเองได้ไปสำรวจเรื่องราวของปัญหาเรื่องฝุ่นมลพิษครับ ก็สืบเนื่องจากว่าอุบลเรานี่ก็เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่มีการรายงานแจ้งมาว่ามีปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในพื้นที่สีแดงก็คือเกินกว่าอัตราปกติก็คือเขาไม่ให้เขาไม่ให้เกินห้าสิบไมโครกรัมนะครับต่อหนึ่งลูกบาศก์เมตรครับแต่ของเรานี่คือร้อยกว่าครับพอเป็นอย่างนี้ทางท่านนายอำเภอเองก็เลยลงพื้นที่ครับนะฮะลงพื้นที่ไปสำรวจนะฮะ เพราะว่าก็มีการนัดหมายกับทางด้าน นัดหมายทาง นัดหมายในส่วนของทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผมกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อที่จะขอสำรวจพื้นที่ดังกล่าวครับ ทีนี้จากการที่ลงพื้นที่ไปอ่ะเดี๋ยวไปดูนะฮะท่านนายอำเภอนะครับแต่ว่าเวลาที่ท่านไปตรวจนะฮะท่านเองก็ พูดง่ายๆว่ายังปฏิบัติตาม มาตรการระวังเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะครับก็คือ มีการ เรียกว่าวัดอุณหภูมิมีการ <laughs> เอ่อยังไงฮะเหมือนกับว่ามีการล้างมือด้วยเจลนะครับเนี่ย โดยเมื่อวานนี้ครับนายอำเภอวารินชำราบได้ลงพื้นที่หาสาเหตุของปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เขต คำน้ำแซบและก็หนองกินเพนนะครับโดยได้มีการสรุปให้สรุปสาเหตุสรุปสาเหตุได้จากการที่กำนันคำน้ำแซบและก็ผู้นำชุมชนพาลงพื้นที่ก็พบปัญหาดังนี้นะครับว่าพบว่าเตาเผานะฮะ เตาเผาผลิตช่างหม้อนะฮะหมู่หนึ่งหมู่สี่หมู่ห้า เตาพวกเตาเผาผลิตพวกเผานี่ครับพวกเตาเผานี้ในหมู่หนึ่งหมู่สี่หมู่ห้าจำนวนเพิ่มมากขึ้น จากปีก่อนครับมีทั้งเพิ่มขึ้นโดยการขออนุญาตจากเทศบาลและก็ไม่ขออนุญาตครับ ในขณะเดียวกันก็พบเตาเผาอิฐหาดสวนยานะครับไปตรวจที่เตาเผาอิฐหาดสวนยาเตาเผาอิฐเขตตำบลหนองกินเพนและก็โรงกระเบื้องเคลือบและก็เตาเผาโรงไม้เขตตำบลแสนเอ่อเขตตำบลแสนสุขครับ โดยทางท่านนายอำเภอเองหลังจากที่เข้าไปตรวจตาแล้วนะครับก็ได้มีการขอความร่วมมือนะครับได้มีการขอความร่วมมือกับทางด้านผู้ประกอบการขอให้หยุดเผาเตาอิฐและก็เตาเผาผลิตหม้อสิบวันครับโดยเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ เพื่อจะดูว่าถ้าเผื่อลดการผลิตแล้วนี่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงหรือไม่อย่างไรนะครับ อยากจะรู้ว่าตรงนี้เป็นสาเหตุไหมที่การที่เราเผาเตาเผาเตาอิฐต่างๆนี่ครับมันเป็นสาเหตุทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม หรือไม่นะครับก็เลยขอให้พูดง่ายว่าขอให้ระงับหยุดไว้ก่อนประมาณสิบวันครับเพื่อที่จะทำให้ฝุ่นลดลงนะฮะ เป็นการรักษาเฝ้าระวังก็เพื่อพี่น้องประชาชนนั่นแหละครับเพราะว่าคนเผาเองก็อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ด้วยถ้าเผื่อเกิดว่าทางด้านวารินเขามีปัญหาเรื่องราวของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับและก็แน่นอนนะครับพอเป็นอย่างนี้ คนเผาเองก็ต้องเจอปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เช่นเดียวกันครับก็เลยขอความร่วมมือนะครับให้หยุดนะครับ ทางด้านเตาเผานะฮะทั้งเผาอิฐและก็เผาหม้อนะครับ ก็ขอให้หยุดไปก่อนสิบวันด้วยกัน ก็อันนี้ก็เป็นท่านผู้ว่าเองก็ลงพื้นที่เองเลยนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวครับนะฮะ ถ้าเผื่อเป็นบางอำเภอนะครับเขาก็จะมีการห้ามในส่วนของทางด้านการเผาตอซังข้าวนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของความเคลื่อนไหวนะครับส่วนศรีสะเกษเองก็เจอพายุนะฮะก็สำรวจ เพื่อที่จะเยียวยาต่อไปครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ไปที่นี่ฮะอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาก็มีเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยากว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นก็จะมีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี และก็รวมทั้งการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไรและก็ชิ้นส่วนระดับโลกครับไม่พอตอนนี้เสียแจ้นะครับเปิดบริการครับ เป็นสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดและก็เป็นการเปิดบริการแบบ one stop service นะครับมาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอน เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนรับตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊สทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่สำคัญที่เป็นไฮไลท์ครับรับฝากต่อทะเบียนครับ เรียกว่ามาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนเลยครับ สอบถามรายละเอียดครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับ สบายใจมั่นใจได้เลยครับน่า เสียแจ้นะครับให้บริการตรวจสภาพรถเอกชนครับอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แต่ว่าถ้าเผื่อพี่น้องป้องไปมีความวิตกกังวลครับกับเรื่องราวของโควิด สิบเก้า นะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเริ่มมีวัคซีนแล้วแต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ บางคนก็กังวลใจมีญาติเดินทางมาจากสมุทรสาครมาจากปทุมธานีนะครับนะมาจากพื้นที่สีแดงเกรงว่าจะติดเชื้อหรือไม่นะครับกังวลใจอยากจะพาไปตรวจเชื้อหรือตัวเราเองมีอาการตอนนี้รู้สึกว่าจมูกไม่ค่อยได้รับกลิ่นครับ มีอาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวหนาวเป็นแบบบาดครับ <laughs> อยากจะว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไหมไปที่นี่ฮะโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรานะครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแห่งเดียวของอีสานใต้ ที่ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ ว่าสามารถตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ครับ โดยเขาจะมีการตรวจนี้สองวิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกเขาเรียกว่าเป็นแบบ rapid test นะครับเป็นการตรวจหาภูมิต้านทานของร่างกาย ถ้าเผื่อเราตรวจเจอภูมิต้านทานของร่างกายกับเชื้อโควิดก็แสดงว่าคุณต้องติดเชื้อโควิดและก็รู้ผลภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงครับค่าตรวจก็ไม่แพงถ้าเผื่อตรวจจากเลือด หนึ่งพันสามร้อย ถ้าเผื่อตรวจจากเยื่อบุโพรงจมูก หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ แต่ว่าวิธีการตรวจแบบนี้นะครับจะได้ผลก็ต่อเมื่อคุณต้องติดเชื้อมาแล้วประมาณ หกถึงเจ็ด วัน เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อตรวจ นะครับอีกวิธีหนึ่งครับอันนี้เป็นการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับ นั่นคือตรวจจากตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยตรงจากทางด้านเยื่อบุโพรงจมูกแล้วก็ลำคอครับ รู้ผลภายในเวลาสามชั่วโมงครับ ค่าตรวจนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทแต่ว่าถ้าเผื่อท่านตรวจแบบแพ็คคู่เลยนะครับคิดราคาเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทครับอ่า โดยรวมทั้งค่าแพทย์ค่าบริการของโรงพยาบาลเรียบร้อยครับ อ่ะตรวจสอบไปฮะ ไปได้เลยนะครับทางด้านโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรานะครับโทรสอบถาม ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ครับ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับถ้าเผื่อ มีปัญหาเรื่องราวของสายตาสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่น ไปตรวจวัด ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ที่ ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับอ่ะไปได้เลยนะครับอุบลการแว่นผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมาก็ยาวนานนะฮะกว่า สี่สิบ ปีตั้งแต่นู้นครับตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมศสี่ครับลองคิดดูจนถึงปัจจุบันนี้ครับนะฮะด้วยความมั่นใจครับอุบลการแว่น